เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอรถพี่ทหารนะคะ อันนี้ก็ช่วยผู้ประสบภัยเต็มคันรถเลยค่ะ แม้กระทั่งรถตู้นะคะ ไม่มีเครื่องก็ลอยไปแล้วกัน ลากเรือมาด้วยอีกลำนึง แล้วเราก็มาถึงซอยบ้านของแอปเปิลแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณอา กำลังเดินเข้าไป มองไม่เห็นเลยว่าบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ มันมีแต่น้ำอ่ะ แล้วยังไงกันต่ออ่ะ ไปลุ้นกันแล้วกันค่ะว่าบ้านเราจะเป็นยังไงนะคะ ไม่อยากจะลุ้นเลยว่าเป็นยังไง กำแพงที่เรากั้นไว้ก็สูงประมาณ เมตร กว่าๆนะคะ แต่ไม่ถึงเมตร50แต่เขาบอกว่ามวลน้ำจะมามากกว่านั้น ตอนนี้คุณพ่อถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ
ยังไม่ถึงบ้านนะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่า กำแพงบ้านเรายังอยู่นะคะทุกคน
แต่เปิดประตูออกไปก็คนคึกนั่นน่ะ
กำแพงบ้านเรายังอยู่
เปิดกระจกเข้าไปใส่ผ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแบบเรียลไทม์กันเลยดีกว่าว่าเปิดประตูไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเดินขึ้นไปก่อน
เนี่ยถังขยะไปแอบไปทางไหนไม่เห็น
คุณพ่อระวังลื่นนะคะ ต้องเกาะกันไว้ดีๆนะคะ คุณพ่อจะไขประตูเข้าไป
โอ้โหถ้าน้ำพัดออกมานะเห็นน้ำแล้วทำไง นี่มีป่ะ อ๋อมีหน่อยนึง นิดหน่อยมีนิดหน่อย
โอ้โห เกิดมาเราไม่เคยค่ะ เมื่อปี 38มันก็เคยเป็นแบบนี้
มีนิดหน่อย
แต่ว่ามันกั้นได้ค่ะ
นี่ไม่เยอะถึงว่าไม่ถึง
แต่ตอนนี้มันกั้นไม่ได้นะคะ มันก็จะ มวลน้ำหนาแน่นมาก